สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะสวัสดีค่ะนมัสการค่ะ
เอ๊ะผมออกรายการนั้นมากๆเนี่ยมีโอกาสจะบวชแล้วได้เป็นมหาบ้างไหมครับ
ก็จริงๆมหาเนี่ยมันต้องสอบนักธรรม
ได้ปริญญาสามใช่ไหมครับ
ต้องได้ปริญญาคือถ้าตั้งนักธรรมตรีเนี่ยนักธรรมโทนักธรรมเอกจึงได้มีโอกาสสอบมหาปริญญาจนถึงปริญญาเก้าประโยค
สามประโยค เออ โอ้ปริญญาเก้าประโยคนี่ พี เอช ดี นะเออ
อ่าเป็นเป็นคือหมายความว่าปริญญาเก้าประโยคก็คือสูงสุด
ด็อกเตอร์เลย ของ
ในการศึกษาคณะสงฆ์อะ
อืม อ๋อเหมือนปริญญาเอกอะไรแบบนี้
อ่าใช่เหมือนปริญญาเอก
แต่เทียบวุฒิในประเทศไทยเนี่ยเทียบวุฒิเท่ากับปริญญาตรี
อ๋อ
คือหมายความว่า พระภิกษุรูปใดที่เรียนจนจบนักธรรม เอกและสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประเก้าประโยคเนี่ย ก็เทียบวุฒิเท่ากับปริญญาตรีเลย
อืม
แล้วใน ทางคณะสงฆ์เนี่ย ใครที่ได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคเนี่ยได้เงินเดือนนะ
เก่งมากฮะถือว่าเก่งมาก
อ๋อ
ได้เงินเดือนทราบว่าปัจจุบันนี้ประมาณสัก สี่พัน บาท ต่อเดือน
อ๋อ ค่ะ
และอาตมาเองเนี่ยก็เป็นสมณะรูปหนึ่งที่ เลื่อมใส ผู้ที่สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคในฐานะที่เป็นผู้มีความอุตสาหะวิริยะ
อืม
คือจริงๆต้องท่องโอ้โหท่องแบบหัวผุหัวพังเลยละ
โอ้
แล้วก็จะต้องถ้าจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากวันวันหนึ่งต้อง ขังตัวเองอยู่แต่กับห้องแล้วก็ท่อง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 
อืม
ต่างๆนานา เพราะนั้นเราจึงพบว่าผู้ที่สอบปริญญาสอบปริญญาธรรมเก้าประโยคเนี่ยอย่างที่ท่านบรรณวิทย์พูดเนี่ยถูกต้องแล้วเก่ง
อืม
ต้องเป็น genius ระดับ genius คือคุณมีทางเลือกสองอย่างหนึ่งสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคสองเป็นบ้า
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เอามาเป็นทหารได้ร้อยตรีทันทีเลย
ขนาดนั้นเลย นั่นแหละ
เออเป็นอนุศาสนาจารย์
อ๋อ
ใช่
อืม
เพราะนั้นอาตมาเองเนี่ยแม้ไม่ได้เรียนทางสายนั้นโดยตรง แต่พออาตมาทราบว่าท่านผู้ใดสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคเนี่ย อาตมาก็หูผึ่งเลย
อืม
และจริงๆอาตมาก็อยากจะอยากจะศึกษารายละเอียดว่า ท่านผู้นั้นเนี่ยสามารถ สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคเนี่ย ท่านได้ใช้ความสามารถในการทรงจำ ถ้อยคำต่างๆหรือความรู้ต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ในการปฏิบัติข้ออื่นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง
เอ๊ะแล้วได้เป็นนาคหลวงด้วยไม่ใช่เหรอครับที่สอบได้อะไรเนี่ย
อืม
คือถ้าเป็นสมณเณร
เออถ้าเป็นเนนนะ เออได้เป็นนาคหลวงเลย
แล้วก็คือคืออย่างนี้
เออ
ถ้าสมมุติว่าสมณเณรบรรณวิทย์เก่งเรียนเนี่ยนะสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคตอนอายุก่อนบวชพระ
ครับ ครับก่อนยี่สิบ
จริงๆเลยยี่สิบก็ได้แต่ยังไม่บวชพระ
โอเคครับอ่า
เข้าใจไหม
อ่า
แล้วสมณเณรบรรณวิทย์เก่งเรียนเนี่ยเลือกที่จะสอบปริญญาธรรมเก้าประโยคให้ได้ก่อนจากนั้นก็ค่อยบวชพระ สมณเณรบรรณวิทย์ก็จะเป็นนาคหลวง
อืมใช่
นาคหลวงคือ
พระเจ้าอยู่หัวบวชให้
อ๋
เอ
นาคหลวงคือพระเจ้าอยู่หัวบวชให้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เออ
ก็คือวัดพระแก้ว ซึ่งถือว่าเป็น เป็นสุดยอดของบรรดานักเรียนปริยัติธรรมอะ
อืม
เออ
ถือว่าเป็นสุดยอดเลย
ก็เลยมีคำถามอะตกตกลงว่าได้เปรียญเก้ากับไปสอบจอหวนของจีนเนี่ยใครก๊อปปี้ใครเหมือนเหมือนจอหวนของจีนเลยนะครับ
ว่า อ่านั่นแหละ
เออ
จริงๆมันน่าคิดเหมือนกัน
เออ
อาตมาถึงได้บอกว่าการเรียนมหาปริญญาจนกระทั่งจบปริญญาธรรมเก้าประโยคเนี่ย เป็นเรื่องที่แสดงถึงความอุตสาหะวิริยะ คือใครจะตำหนิติเตียนใครจะพูดแดกดันว่าเอาแต่เรียนเอาแต่รู้ แล้วก็ชีวิตจริงๆเนี่ยเอาไม่รอดมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย เพราะคนสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคจำนวนมากเนี่ยเอาแต่เรียนเอาแต่ท่องตำรา
อืม
แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าเข้ากับใครไม่ค่อยได้
อืม
เอาจริงเหรอคะ
อืมอ้าว
เท่าเท่าที่เห็นเป็นอย่างนั้น
เออใช่
โอ้
จริงๆเธอสังเกตคนเรียนเก่งทุกคนนะ ในสาขาวิชาที่เธอศึกษามาเนี่ย
เออใช่เขาก็จะอยู่กับหมกมุ่นอยู่กับตัวเองกับหนังสือเขาจะไม่ค่อยมีสังคม
เธอ เธอใช้คำว่าหมกมุ่นเนี่ยชัดเจนเลย
อืม
หลายคนใช้คำว่าโฟกัส
อ๋อ
<laughs>
นั่นแหละจริงๆหมกมุ่นเนี่ยชัดเจนกว่า แล้วคนพวกนี้จะไม่ค่อยมีสังคม
อืม
อืม
ใช่ไม่งั้นมันจะหลุดกรอบไงคะ
คนพวก คนคนพวกนี้จะไม่ค่อยมีเพื่อน
อืมใช่
แล้วพูดก็พูดเถอะคนพวกนี้มักจะใจด
เออ
อ๋อ
ำอันนี้เป็นคำของเป่าบุญจิ้นนะที่บอกว่าเคร่งตำรามากนักมักใจ
อ๋อ ดำเออเรื่อง
ดำ
อ๋อ
จริง
สังเกตดูคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย เธอไปสืบมาได้เลยว่าไม่ใช่คนเรียนเก่ง ไม่ใช่คนเรียนเก่ง
อืม
คนเรียนเก่งเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงาน
อ๋อ อืม
เธอเธอลองไปสืบประวัติคนได้ที่หนึ่งระดับประเทศ แต่ละคนแต่ละคนมาเนี่ยเนี่ยขณะที่พูดเนี่ยอาตมานึกถึงคนคนหนึ่งเขาสอบได้ที่หนึ่ง
อืม
ในระดับประเทศ เขาเคยมาเป็นผู้บริหารองค์กรหนึ่งปรากฏว่าต้องถูกสั่งปลดเลยอ่ะ
<laughs>
เพราะว่าคนในองค์กรเนี่ยรับเขาไม่ได้เลย
โอ้โห
รับเขาไม่ได้เลยคนคนนี้เนี่ยท่านบรรณวิทย์ก็รู้จักด้วยสิ
ก็ไอ้ผมน่ะ เป็นคนไปร่วมปลดเขาเลยเขายังเกลียดผมอยู่ไม่หายเลยแต่เรียนเก่งจริงเออเรียนเก่งจริงก็ก็ไอ้พังเนี่ยมันเป็นคนเอามา
เรียนเก่งจริงๆเนาะ อ่าเห็นไหม
เออแล้วก็บอกโอ้โหชอบมากเลยสุดท้ายบอกเออแล้วบอกไอ้บัน
รู้รายละเอียดแล้วนะ
ปลดมันบอกเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอให้มันมาแล้วไอ้เอามาเนี่ยกูดีแต่เอาปลดมันเนี่ยไม่ไหวโอ้โหเขาเกลียดผมมากเลย
ใช่
อ่ะ ปลดไปบอด
คือ มันเป็นอะไรที่มนุษย์เราเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อบ่งบอกให้รู้ว่า มนุษย์เราไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์แบบไปหมดหรอก ถ้าคุณเรียนเก่งถึงขั้นจีเนียสถึงอัจฉริยะเนี่ย คุณก็จะต้องเสียเพื่อน
แต่ท่านนี้อัจฉริยะจริงนะครับท่านผมยังนับถือเขาจนทุกวันนี้เลยก็ยังไปไปไปคุยเขาไปเยี่ยมเขาเพราะว่าเขาเก่งจริงๆ
คุณ อ่า ใช่ อ่า
เออ
แต่ถ้าใครที่ประสบความสำเร็จในแง่ของ
แต่
connection ในแง่ของการมีเพื่อนในแง่ของการ take care ดูแลเอาใจใส่อะคนเช่นนี้คนเช่นนี้จะเรียนในระดับปานกลางจนถึงค่อนไปในทางโลโล
อืม
ปานกลางไอ้ที่จะเป็นระดับต้นๆระดับหนึ่งหนึ่งระดับที่หนึ่งของห้องเนี่ย คุณจะต้องสูญเสียนะ
อืม
ความเป็นเพื่อนคุณจะต้องสูญเสียความเป็นมิตรคุณจะต้องสูญเสีย ความรักความ ความใกล้ชิดสนิทสนมเนี่ย ไป
อืม
แน่นอน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกเอาสิถ้าคุณเรียนเก่งคุณก็ต้องพร้อม
ค่ะ
ที่จะอยู่ในโลกแห่งความเหงา
อันนี้มันอยู่ที่การอบรมสั่งสอนด้วยไหมคะ คือบางครอบครัวอาจจะเน้นว่าลูกต้องเรียนเก่ง ต้องอยู่แต่กับหนังสือ ไม่ต้องไปคบเพื่อนมาก อย่าไปเล่นกับเพื่อน เสียเวลาเล่าเรียน
คือจริงๆจริงๆเนี่ยนะคุณไม่ต้องไปบอกเราว่าอย่าไปคบกับเพื่อน
อะไรแบบนี้ด้วยไหมคะ อืม
เพราะถ้าคุณไม่โฟกัสคุณไม่หมกมุ่นเนี่ยคุณก็เรียนไม่เก่ง
ใช่
<laughs> อยู่อยู่เองเนี่ย
ใช่เรื่องจริง อ่ะนี่เรื่องจริงเลยนะ
อืม
อ่า
เออผมเป็นนายกสาธิตประสานมิตรมาตั้งสิบเจ็ดปี
อ่า
แรกๆโอ้ยคนไม่อยากอยู่อยากไปอยู่ปทุมวันผมมาจากปทุมวันเพราะเรียนเก่งโอ้ยเลือกได้ปรากฏว่าปีแรกที่ให้ จากประสานมิตรเลือกมาอยู่ที่ปทุมวันก็ได้แม่งไปเกือบหมด ผ่านไปสามปีไม่มีใครยอมไปเลยต้องจับฉลากเพราะไปถึงนั้นบอกว่าตายแล้วผมอยู่ไม่ไหวครับมันไม่มีเพื่อนเลยกินข้าวเสร็จนั่งโคนต้นไม้โคนต้นมะพร้าวมานั่งดูหนังสืออย่างเดียว
ใช่
อื
เออ
ม
ก็สมัยที่อาตมาเป็นเด็กห้องคิงเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า การบ้านไม่ใช่เป็นการบ้านอีกต่อไป
เป็นอะไรอะคะ
เป็นการโรงเรียน
<laughs>
เพราะว่าเวลาครูสั่งการบ้านเนี่ยเขารีบใช้เวลาที่โรงเรียนนะทำกันเลยแข่งกัน
เออเออ
เออ
นั่นแหละพยายามปั่นการบ้านให้เสร็จ
เออ
เออ
เพราะนั้นเด็กก็จะไม่มีการบ้านแล้ว
เออ
โอ
จะมีแต่การโรงเรียนแต่ครู
้ เออ
ที่ห้องคิงเนี่ยอาตมาเป็นหนึ่งในเด็กห้องคิง
ค่ะ
มาพูดหน้าห้องเลยทีเดียวว่าขอให้ทุกคนจงรับรู้ได้เถอะนะว่าห้องที่แรงน้ำใจมากที่สุด เห็นแก่ตัวมากที่สุดคือห้องเนี้ยห้องคิงนี่แหละ
อ
อืม
เป็นที่รู้กันเลย
ืม โอ
เพ้ราะนั้นอาตมาจึง แนะนำบอกกล่าวกับ พ่อแม่ผู้ปกครองว่าทุกวันนี้สามขวบก็เริ่มส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว
อืม
โอ้โฮ บางที
ใช่ครับใช่เลยสอง
ยังไม่ถึงเขามีเตรียมอนุบาล <chuckles>
สองครึ่ง
ใช่
แต่เป็นอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าจริงๆนะไปเรียนหนังสือไปอะไรเงี้ยไปกันอะไรตอนผมเป็นนักเรียนเนี่ย เรียนผมก็ไม่ไปไปเรียนกับเขาเล่นก็ไม่ไปเล่นเขาเตะบอลผมก็ไม่ไปผมไปจีบผู้หญิงอย่างเดียวโอ้โหมีความสุขมาก
อ่า ก็เพราะนั้นคนเรา น้ำก็ไหลไปสู่น้ำน้ำมันก็ไหลไปสู่น้ำมัน คนที่จีบผู้หญิงเนี่ยท่านก็เจริญเติบโตมาในแวดวงของการจีบผู้หญิงเนี่ยอาตมาเนี่ยเจริญเติบโตมาในแวดวงของผู้หญิงมาจีบเนี่ย ไม่ใช่จีบผู้หญิงอะนะ
ตรงข้ามกับผมเลยตอนเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้เพื่อนผู้หญิงเฉพาะผู้หญิงนะครับผู้ชายไม่มาเลยแล้วก็อาจารย์ประจำชั้นเป็นผู้หญิงมาหน้าโรงเรียนเลยมาเรียกกลับไปนี่ไม่ที่ที่อยู่ของเธอเธอต้องไปอยู่โรงเรียนเตรียมมาอยู่นี่ได้ยังไงดูสิมันเอาเธอมาวิ่งเดี๋ยวเธอก็เสียหมดทุกอย่างบอกก็ไม่รู้ทำไงพ่อให้มาเป็นเออ
อ่า ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นยืนยันบอกกล่าวกับพี่น้องว่า ความ หมกมุ่น ในการทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เฉพาะแต่การเรียนนะ
อา ทุก ๆ อย่าง
นั่นแหละถ้าคุณหมกมุ่นเนี่ย ที่สุดคุณก็ได้เรื่องนั้นเนี่ย
อืม
แต่ที่สุดคุณก็จะไม่ได้คุณได้เรื่องแต่ไม่ได้โลก
อืม
คุณ
ค่ะ
ไม่ได้ความรักไม่ได้ความสนิทสนมพูดก็พูดเถอะ คุณไม่ได้เฟรนชิพ
อ่าเรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมนุษย์เราจะต้อง
จริง
ให้พอเหมาะพอดี อย่าเก่งเกินไป
อ่า
แล้วก็อย่ากร่อยเกินไป
เออ
อย่าโลเกินไปให้มันพอเหมาะพอดีเจริญธรรม
เออ นี่แหละตอนที่ผมเป็นนายก ก็เป็นพลเอกแต่เป็นนายกแต่นาวาเอกนะยันพลเอกก็โปรเพื่อนกันที่เป็นอาจารย์เนี่ยอยู่ในสาธิต ประสานมิตรแต่เขามาจากสาธิตปทุมวันตายเขาก็เออให้ไปเป็นเจ้าภาพ โอ้โหคนมาชมผมก็อย่างผมก็นั่งคนเดียวเลยนี่ครับท่านโอ้นั่งกันเพื่อนกันมันซีกันนะมันเดินมาขยี้หัวผมเลยแต่ก็แบบว่าเป็นยังไงอะไร ปรากฏว่าอาจารย์บอกดีจังเลยนะเธออาจารย์เอ็นดูเธออย่ามาลูกผมหรอกไม่ใช่หรอกครับมันเป็นเพื่อนผมครับมันทะลึ่งและหน้ามันแก่
<laughs> ประมาณนั้นเนี่ยบวชนานนิทานเยอะ
เออ
ค่ะนมัสการค่ะ
<laughs> เชิญ
เออ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ